อันเป็นพระบรมราโชวาทพระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือนเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนวันอังคารที่ 1 เมษายน ปีพ.ศ. 2568 ความว่าการปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้นข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้านโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อนแล้วปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยสติปัญญาความสามารถและจิตใจที่สุจริตเป็นธรรมณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เมื่อพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ประชาชนค่ะต่างพร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดีถวายพระพรเป็นจำนวนมากซึ่งเผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 ซึ่งเผยแพร่โดยหน่วยราชการในพระองค์อันเป็นพระบรมราโชวาทพระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือนเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนวันอังคารที่ 1 เมษายน ปีพ.ศ. 2568 ความว่าการปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้นข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้านโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อนแล้วปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยสติปัญญาความสามารถและจิตใจที่สุจริตเป็นธรรมณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เมื่อพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ประชาชนค่ะ